ก็โอ้ แล้วก็มาดูงาน งานแห่ นะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
กลับมากันแล้วกันครับพวกเรารถแห่ยักษ์เขียวซุปเปอร์ฮิตจากอำเภอสงขลาจังหวัดสกลนครครับ ฝากไว้กับพี่น้องในการชาวชัยภูมิทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะ เย้
นี่ครับ
ฉันให้ตามคำขอกันเลยกันครับ แม่ห้างหรือใสแม่ห้าง ใจจำมาชื่อไม่ห่างจะจะติดตามตลอดนั้นนะอายุอาวันนี้ไม่เคยสะสมแต่ตามทักทักตอนนี้แถมมีสติเป็นพอจะขอลืมเด็กความกรองมาบ่อยน้องไม่ได้
อันนี้อยู่งานอยู่ที่อำเภอสังขะนะครับ
จะขอคนเดียวปล่อยให้น้องไม่ได้กันใจนะครับใจ ตีลูก
เป็นไอ้แห่ไอ้
ไม่ แล้วนั้นนานไปนานมันก็อะไรในห้างมหาสติที่ว่าสาวนักเรียนมอให้ห้างใจโตว่าสาวนักเรียนมอ โอ้น้องไอ้ตองตอนนั้นเลยสองแม่ห่างทางทำไม่เคยเป็นแฟนทางมันธรรมดาแต่ไม่เราไปน้อง ให้เสยไปเอา
ครับ
สบายใจไม่ได้ไปเดี๋ยว
นี่ก็ทางเจ้าหน้าที่ก็อำนวยความสะดวกให้กับ
บอกสีสีโชว์คือของเด็กน้องเรื่อง
การแห่รถ
ในห้างจะพอได้หายเรื่องน้องประสบการณ์ของน้องน้องเลย
โอ้นะครับเข้าไปแล้ว เดี๋ยวตามเข้าไปดูครับ
ที่สามเดียวและยังอยากลองอยากลองคุณสร้างส่งในห้างน้องในล้านสลายต่าง
เราก็
เรื่องที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆปัญหาบอกมีบอกมีปัญหายังเลย
ว่า ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ครับ
เคยเป็นจอเคยไหนมาไล่คนกันตามสั่งมันบอก สั่งมันบอกจักจักพอได้น้องอย่าบอกสิ กับแม่ จากอะไรยังอยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างสุขในห้างไปสร้างทางผมไปเป็นในร้านสไลด์แต่เอา
ตรงนั้น
ไม่รักที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดปัญหาบอกมีบอกมีปัญหายังเลย เอ้ยโอ้สาวในห้างมาทำไม่อยากเอียเอียเดือสมัย
เดี๋ยวเรา ไปด้านหน้าเลยดีกว่านะครับ
นะปีเดือสิบปีราคาว่าได้ที่สองที่สองที่สองสองสองที่สองที่สองที่สอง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 
ไปด้านหน้านี่ นี่มันแห่เข้ามาที่ วัด อำเภอสังขะนะครับอำเภอสังขะนะตอนนี้ นี่ก็เจ้าหน้าที่ก็ทำการโบก โบกบวย ครับ สวัสดีทักทายพ่อแม่น้องทุกท่านนะครับ อ่า สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับฝากฝากกดไลค์กดแชร์วัชระหนุ่มโสเอ่อหนุ่มโสดด้วยนะครับ โครงการจัดงานวัดเข้าพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเทศบาลตำบลสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ
สวยเซ็กซี่
วันนี้วันนี้ก็แห่เทียนกัน
ไปสายตายามเจ้าเว้าจาช่องดูใจ ดียามอยู่ย้ายฉันเย้ายวนยีแต่ถ้าคิดถึงที่เธอ ใจ แก้มใสใส อยากเข้าไป
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ
ดูดูนั่นอดบอกไว้ อยากไปอีกนิด
แต่ที่วันนี้เออวันก่อนน่าจะได้ไปอุบลเนาะถ้าไปอุบลนี่โอ้ แห่เทียนมันเข้าพรรษาเนาะ แห่เทียนนี่โอ้จัดอลังการมากครับ
มองแล้วชื่อ มือเธอ หัวใจละเมอคือไม่เพียงมองมาลองให้รักแล้วก็ไม่รับรอง
หลังอาจจะ ชุมชนที่แปด
นึกชื่อให้ร้อง
ช้างเผือก
เรียกน้องใจละลาย
นะครับ
มาลองให้รักแล้วก็ไม่รับรองเล็กชื่อให้ร้อง เรียกน้องใจละลาย
ว่าไงครับว่าไง เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นเพลงแบบของจินตลาภูลาภกันนะแม่นะ
ครับ โยโยเออเออ
จังหวะเขมรเขมรแต่เป็นเพลงของพี่จิน
อืม
ฮักบ่าวอีสานใต้
อ้าวครับ
เฮ้เฮ้ฮีฮีโยเฮ้
นี่เป็นทีมครับ ขนาดย่อมๆนะครับ
เอ๊ หักบ่าวบ่อีสานใต้น้องนี่หักบ่าวบ่อีสานใต้ หักบ่าวบ่อีสานใต้น้องนี่หักบ่าวบ่อีสานใต้ น้องหักหักจนหมดใจ น้องหักหักจนหมดใจสิเฮ็ดจังใดก็สิได้เป็นแฟน
โยโยโย
ตัวน้องนี้คนหักแท้ผู้บ่าวกับแม่บอกก็ใจเด้
นะครับ
ตัวน้องนี้คนหักแท้ผู้บ่าวกับแม่บอกก็ใจเด้ อยากได้ไอ้นี่มาคบแท้อยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนกับบ่าวชายแดนกัมพูชา
กดไลค์นะครับกดไลค์นะ อ่า อันนี้เราก็จะเดินทาง ต่อไปครับ หลายๆ
บอกจ้าบอกจ้าบอกคนดีบอกไอ้อีกทีน้องนี่ก็สัญญา
นะครับ
บอกจ้าบอกจ้าบอกคนดีบอกไอ้อีกทีน้องนี่นะ อย่าเป็นแฟนกับไอ้อย่างใจว่าสิเป็นแฟนกับไอ้อย่างเขาว่าอยากอายเทวดาฝ่าดิน สาวอีสานเป็นคนก็ฮักแท้ผู้บ่าวแม่ฮักจนน้อง
เออ
สาวอีสานเป็นคนก็ฮักแท้ผู้บ่าวแม่ฮักจนน้อง
ตอนนี้ก็เดี๋ยวพาไปทางนู้นต่อนะครับ ลัดไป สวัสดี อ่าเดี๋ยวมาดูไฟแดงตรงนี้นะครับ ไฟแดงไฟเขียวตรงนี้มันจะ รถจะเครื่องเคลื่อนเคลื่อนยังไง อ่า ดี ตอนนี้ก็ เดินทางนะครับเดินทาง ทางยาว เรื่องของท่า โอ้ถังน้ำมันเยอะเลยครับถังน้ำ เป็น มามามาครับมามา มา เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวครับวันนี้พาไปเที่ยว ต้นมะกอกตัวนี้เพิ่นว่าสิตัดบ่ตัดบ่ ร้าน เดี๋ยวแวะไปเบิ่งจักหน่อยครับ ตอนนี้ กำลังหมักผมอยู่นะครับ
สวย
<laughs> กำลังเสริมสวยอยู่
กำ
<laughs> กำลังทำความงามว่า
ทำไมต้องต้องเรียกอย่างนี้เอ๊ะเราหนึ่งมันจะขายได้
<laughs> โอ้ฝนบรรยากาศเนาะ
ไหนว่าไปอันนี้
ฮะ
ไหนว่าไปอะไรนะ ใช่ไหม
ตอนนี้มันกี่วันแล้วนี่
อืมแล้วมาแล้วบอก
มาแล้ว
ไปขอนแก่นเนี่ยนะ
เออก็ไปแค่วันเดียว
ไปวันเดียว
เออ นู่นไปดูเขาแห่รถขบวนอยู่
วันนี้เขาแห่อะไรกันพี่
เอามันเข้าพรรษาไงแห่เทียน
วันเข้าพรรษาวันไหนกันเนี่ย
วันนี้ไง
วันนี้ใช่ไหมน้องนุ๊กมาบอกว่ากับวันนี้อันละวันไหนอาสาใช่ไหมเออ
เมื่อวานนั้นวิสา
วันนี้วันเสาร์จริง
ใช่ครับ
วันวันอาสาแล้ววันจันทร์ล่ะ
วันจันทร์กับวัน พักผ่อน <laughs>
วันหยุดชดเชย
ชดเชย ทำสีอะไรนะ
สีแบบ เลิศเลิศที่สุดเลยอะพี่ สีทองค่ะ
ฮะ
เป็นฝรั่ง
เออทำอย่าเป็นฝรั่ง
กินไป
โอ้หมดแล้วเนาะ
ฮะ
หมดแล้ว
พี่จะมาถ่ายอะไรเนี่ย
อืม เอาก็ดูดูกำลังทำสีสวยงาม ตะกี้ไปไล่ตรงนู้นมา ไอ้กิ่งนี้เมื่อไหร่ยังไม่ให้มาตัดเนี่ย
ไม่ไม่ตัดแล้วเอาลงแล้ว
ฮะ
ไม่ตัดแล้ว
ใครตัด
ตัดกองแล้ว เอาไว้อันนั้นเอาไว้ก่อนต้องไปไกลนู่นเอง เพราะว่าเดี๋ยวใบมันร่วง
นี่ก็ทำทุกอย่างเลยเนาะทั้ง
ทุกอย่าง
อืม ทั้งทำผมทำ
เราก็ไม่ลงเกี๊ยวมาขาย มันแดงๆแกขายเลยแกขายอยู่บะหมี่เกี๊ยวนะ
ฮะ มีเกี๊ยว
อืม
นี่ ก็นิยม
ทำแค่นี้พี่ปุ๊กก็ไม่มีเวลา
นี่ก็มาอำเภอ สังขะนะครับ จังหวัดสุรินทร์
อยากเสียงหวานหวานเสียง
มื่อนี้ก็มาเด้อมื่อนี้ เอามามาพอมาพอกันอีกรอบนึงนะครับ มาพบมาพบกับมาพบมาพอกับวัชระ หนุ่มโสดนะครับหนุ่มโสด
สถานะ
official นะครับ นี่ก็จอดรถก่อนครับจอดรถพักผ่อน เมื่อยครับขับรถมาแต่พูนไกลเติบ ไปเรื่อยเลาะไปเรื่อยครับ คนโสดเนาะเลาะไปเรื่อย มันก็เบิ่งแต่หน้าหน้าดำคำเครียดนะครับ <coughs> นะครับขออนุญาตนะครับอนุญาตเดี๋ยวไปขึ้นไล่ต่ออีกไล่นาครับเจอกันไล่หน้านะครับสวัสดีครับ